เรือผู้อพยพชาวโรฮิงจะและชาวบังคลาเทศเข้าเทียบท่าชายฝั่งจังหวัดอาเจะของอินโดนีเซียหลังจากลอยลำในทะเลมานานหลายสัปดาห์ นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่อินโดนีเซียและมาเลเซียได้ข้อตกลงร่วมกันในการตัดสินใจให้ที่พักพิงชั่วคราวแก่ผู้อพยพหลายพันคนที่ลอยลำอยู่กลางทะเล และถูกปฏิเสธที่จะให้ขึ้นฝั่งมาก่อนหน้านี้ ผู้อพยพจากเรือลำนี้เป็นลำเดียวกับที่ทางการไทยเพิ่งให้การช่วยเหลือซ่อมเครื่องยนต์เติมน้ำมันและมอบเสบียงอาหารให้ก่อนจะผลักดันสู่น่านน้ำสากลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตามความประสงค์ของพวกเขา ขณะเดียวกันก็เป็นนโยบายของทางการไทย ที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเบื้องต้นเป็นลำดับแรก
อันดับแรกเราเราต้องมองในเรื่องของการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม เราก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องโดยเสมอนะครับในในทุกๆด้าน ส่วน สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคง ของประเทศนะครับ เรื่องกฎหมายของประเทศ ถ้าเกิดเขาเข้ามาก็คือ ละเมิดในเรื่องของการข้ามผ่านแดนนะฮะผิดกฎหมายใน ใน ในลักษณะเป็นฐานะผู้หลบหนีเข้าเมือง
ผู้สังเกตการคาดว่ายังคงมีผู้อพยพหลายพันคนที่ยังถูกกักขังอยู่บนเรือของกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งลัดเลาะมาตามชายฝั่งเพื่อหลบเลี่ยงที่จะถูกตรวจพบดังนั้นกลุ่มองค์กรเอกชนจากนานาชาติจึงเข้าร่วมออกปฏิบัติการค้นหาด้วยความหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือชาวโรฮิงจะที่กำลังหิวโหยและอดอยากหลังจากตัดสินใจออกทะเลหนีการถูกกดขี่ทางศาสนาในพม่ามานานหลายสัปดาห์
It's our view that Myanmar deserves to be downgraded to Tier three status uh, in the annual T I P report. Uh, the reason for that is that human trafficking uh, in Myanmar um, uh, has been very problematic. This entire exodus of uh, Rohingya from Myanmar involves human traffickers, and the root of that is in, is in Myanmar.
เด็กชายมูฮัมหมัดอับดุลชาวโรฮิงจะวัยสิบสามขวบที่รอดชีวิตจากเรือของขบวนการค้ามนุษย์ลำหนึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมาก่อนได้รับการช่วยเหลือบอกว่า สภาพความเป็นอยู่บนเรือที่เขาโดยสารมานั้นเลวร้ายเอามากๆโดยเฉพาะกับเด็กๆหลายคนที่ติดสอยห้อยตามพ่อแม่ออกมาใช้ชีวิตแร้นแค้นกลาง ทะเล
সিফত তুললে সিফত তুলিয়ারা ফেডা হানা পানি ওনাদের
เด็กชายชาวโรฮิงจะคนนี้บอก ว่าพวกเขาจะถูกพวกค้ามนุษย์บังคับให้
ইতারা মনে হলে দেদে পানি
แออัดอยู่ใต้ท้อง
নইলে ভাত
เรือ
তো বাদে সিফর মাঝে
โดยไม่มีทางได้น้ำและอาหาร
এক মাস আসছিলাম,
หากร้องขอก็จะถูกกาดบนเรือทำร้าย
এক মাস তাইয়ারা
และแน่นอนว่ามีหลายคนเสียชีวิตเพราะถูก
আর আর
ทุบตี
দরিয়াত বাসায় বাসায়
เขาเห็นกับตาว่ามีร่างของ ผู้ชายและเด็กๆหลายคนถูกโยนทิ้งกลางทะเล
তো বাদে মানুষ পানি খুঁজিলে মারি ফেলে।
มีรายงานระบุว่ายังมีเรือที่เต็มไปด้วยชาวโรฮิงจะออกเดินทางจากพม่าอย่างไม่ขาดสาย จนหลายคนแสดงความกังวลว่าประเทศปลายทางอาจจะต้องรับมือกับจำนวนผู้อพยพอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีที่สิ้นสุดว่าจะยุติเมื่อไหร่ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ